อีฟ พุทธิดาเมิน ถูกแจ้งความดำเนินคดีทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ ยันไม่เคยรู้เจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จ่อฟ้องกลับ จากกรณีที่นายสร้างบุญแสงมณีกรรมการบริษัทเมดิกรีนจำกัด พร้อมนายดนุพลเอี่ยมสกุลเวชทนายความเข้าพบสวสอบสวนสน.พระโขนงค่ะ เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวพุทธิดาสิริฉายา หรืออีฟ ลูกสาวของนักแสดงอาวุโสต้อยเศรษฐา และบริษัทเศรษฐพัฒน์ 88 จำกัด ในข้อหาเผยแพร่ และส่งต่อเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จสืบเนื่องจากเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ นางสาวพุทธิดาได้รักษาตัวจากการติดเชื้อโควิด -19 โดยมีการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของทางบริษัท ชุดแอนตาเวียค่ะ แต่ภายหลังที่จากรักษาตัวหายดีแล้ว มีผู้ใช้อินสตาแกรมได้สอบถามไปยังบัญชีอินสตาแกรมของนางสาวพุทธิดา แต่ได้รับการตอบกลับว่าผลิตภัณฑ์ที่รับประทานเป็นคนละตัวกัน โดยผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นยาตัวใหม่ ราคาถูกกว่า ชื่อยาโปรโตเรีย ภายหลังทางบริษัทเมดิกรีนจำกัดทราบเรื่อง ก็เกรงว่าจะมีประชาชนและผู้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์ไปใช้ เกิดความเข้าใจผิดและสับสนในตัวผลิตภัณฑ์ เพราะข้อมูลที่เสนอแก่บุคคลทั่วไปไม่ตรงกับความเป็นจริง และทำให้เกิดความเสียหายกับบริษัทเมดิกรีนจำกัดเป็นอย่างมาก จึงได้มาลงบันทึกประจำวัน และดำเนินคดีดังกล่าว เบื้องต้นทางบริษัทได้ดำเนินคดีในข้อหาเผยแพร่ และส่งต่อเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ มาตรา 14 พรบคอมพิวเตอร์ค่ะ และข้อหาขายของโดยหลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อในแหล่งกำเนิดสภาพและคุณภาพ มาตรา 271 และมาตรา 272 ข้อหาเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ เพื่อให้เสียความเชื่อถือในสินค้า โดยมุ่งประโยชน์การค้าตน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับเรื่องไว้ และจะมีการตรวจสอบก่อนดำเนินการต่อไป ล่าสุดอีฟ พุทธิดาได้เปิดใจกับสื่อว่า ได้รับทราบเรื่องที่บริษัทดังกล่าวแจ้งความแล้ว แต่ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ ขอปรึกษาทางทนาย พร้อมทั้งกำลังตรวจสอบหลักฐานต่างๆอยู่ ในฝ่ายของตนเองมองว่าเรื่องนี้ ถ้าตนเองผิดจริง ทำไมฝ่ายดังกล่าวไม่ติดต่อมาหาตนโดยตรง น่าจะมีการแจ้งให้ทราบก่อน ยืนยันไม่รู้จักและเป็นเพื่อนกับเจ้าของบริษัทตามที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้ หากตรวจสอบหลักฐานว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อาจจะปรึกษาทีมกฎหมายให้ดำเนินการกลับ เพราะตนเสียชื่อเสียง พร้อมเมื่อไหร่จะออกมาแถลงข่าวพร้อมกันทีเดียว